Spartans! What is your profession?
โอ
หาไม่หาย
เคนะครับผมวันนี้เราจะมาเจาะ Ninja Suit กันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว ขออีกสักหกตัวนะแล้วเราจะไประเบิดกันนะ มาดูนะครับ เอา Ninja Suit สิบห้าตัวเจาะ ลองดูว่าจะได้สำเร็จเป็นรูสักกี่ตัวนะ ไปไปหาต่อหาต่อ
ไม่มีขายแล้วไม่เห็น
อืม
มีแต่แพงๆเลยตอนนี้
เฮ้ยลืมไปเมื่อกี้ผมบอกตีผมบอกจะมาเอาของแป๊บหนึ่งป่านนี้มันเตะผมบอกตีแล้วล่ะ
อ้าว
เรียบร้อย
นี่ตอนแรกมันมีอยู่ตรงนี้นะ ผมเจออยู่สองสามตัว หายไปไหนวะ
อีกหกตัว มีอีกไหม
ตาลายสุดๆเลยครับ
ปวดตาแล้วนี่
ใช่ ปวดตามาก
ก็ร้านที่เป็น Ninja Suit ไม่มีหรอ
อืม มันน่าจะมีคนคิดแบบเราไว้แบบ ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนหมดวะหน้า
แต่รูเต็มมอเลย
อืม
นี่ไง Ninja Suit รูสามจุดสี่ล้าน
ผมรับกันเองเลยหนึ่งจุดสี่ขาดตัวไป
ไปเจาะเองเลยนะ
ก็ไอ้ไว้ กระโดด
<laughs> ไม่มีแล้วว่ะ น่าจะต้องเจาะสิบตัวแล้วล่ะอย่างงี้
ต้องไล่คาถาก่อนเจาะอ่ะ
นะโม
ต้องทำบุญก่อนครับพี่
โอเคนะครับผม
เออ
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ได้มาแค่เก้าตัว
มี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 แล้ว
อ่ะเดี๋ยวจะดึง
เดี๋ยวขอเดินดูแป๊บนึงครับ
มีแล้ว
จะดึงอีกสักตัวหนึ่ง โอ้ นี่นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขาดอีกตัว ขาดอีกตัว
กำลังงง
ไอ้เจาะนี่มันใช้อะไรบ้างนะ
อีรูป่ะเห็นพี่บอกผมอะ
อีลู หนึ่งเม็ดป่ะ
เดี๋ยวผมดูเว็บให้ดีกว่า
เงินสี่แสน สิบห้าตัว ห้าสี่หกสิบ เงินหกล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คดูเว็บให้ก่อน
อ่าอีลูสิบห้าเม็ด
เจาะ
ใช่เหรอมันใช้แค่สิบแค่ตัวละเม็ดเองเหรอ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ตัวละเม็ดเดียว เม็ดเดียว
ทำไมความรู้สึกเหมือนตอน
ขาดอีกหนึ่งตัว
อี เอ็กซ์ พีมันใช้เยอะกว่านี้วะ
ทุกคน
เจอแล้วอ่ะลึงตัวสุดท้าย
โอ้แพงนะ
ไม่เป็นไรตัวเดียวตัวตัวท้ายแล้วไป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 มาดูกันดีกว่า นี่เรามีสิบห้าตัวนะครับสิบห้าตัวกับ โอลิ อีลูอีลูอีลูอีกสิบห้าเม็ด โอ้ยอีลูสองสองหมื่นสี่เนี่ย
อันนั้นสองหมื่นหนึ่งเมียพี่
อ่าสองหมื่น
เนี่ยแล้วเนี่ยสองสองหมื่น
เล่นสองหมื่นเหรอสองหมื่นท้วนเหรอ
สองหมื่นเศษมันมีเศษอยู่หน่อยนะเศษ
อ่านี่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 ได้แล้วได้แล้ว สิบห้าเม็ดเอา ดูกันเลยนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ มีเสื้อ Ninja Suit ให้ทายกันเล่นๆว่าได้กี่ตัวลองทายเล่นๆดู ผมว่านะสิบห้าตัวมันมันต้องมาสักสองอะอะ
ให้สี่ตัวอ่ะ
โอ้โห
สิบห้าตัว สิบห้าตัวเลยครับ
ขอเลขมงคลผมขอเลขเจ็ด
โอ้โห
สิบห้าตัวก็สิบห้าตัวแตกหมด
สี่ตัว
แตกหมด
เหี้ย
ปากเสีย
มันต้องมีทายถูกกันบ้างแหละ
อ่าผมผมผมทายว่าสองแล้วกันอ่ะผมทายว่าสองนะ
ทายว่าศูนย์
เอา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 จริงดิเอาแบบทายที่เราคิดว่า มันมันโอกาสจะเป็นไปได้อ่ะ
ผมคิดว่าประมาณผมว่าสี่ตัวนะ
ผมว่าห้าแล้วกันผมว่าห้าแล้วกัน
อ่าห้าตัวใช่ไหม คือโอกาสติดอ่ะมันเขียนไว้ว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ อ่าเราเราก็ตีไปว่า
ผมมองว่าสอง
อ่าผมสองอ่ะ เตรียมลนสี่ฮะ
ไม่สองสาม สองเปอร์เซ็นต์ที่จะติด
ตัวสามบ๊อบเท่าไหร่บ๊อบ
ใส่ใส่ก่อนไหมพี่
เออนั่นแหละบ๊อบ
ใส่ก่อนเปล่า
โอเคโอเค
คนเจาะตัดหน้าด้วย
ไม่ใช่ใครมาเจาะวะนะ
เออไปแล้วพี่
เอาเลยนะ ผมทายสองแล้วมาดูนะ
ผมทายศูนย์
ทายถ้าเปรตเลยนะครู
อ้าวเราก็ worst case ที่สุดดิ
มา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 ดูกันดีกว่าอ้าวเฮ้ยขาดอะไรวะเนี่ย นะเจาะซ็อกเก็ต Ninja Suit อุปกรณ์ทั้งหมดอะไรเนี่ยไม่ได้เหรอ
มันหนักไปเปล่า
ไม่เหมือนผิดตัวปะ
ไม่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  คือ เจาะซ็อกเก็ตใช่ป่ะ อ่าหรือเขาเจาะตรงอื่นวะเนี่ย ระดับยาก S ที่สุด จะจะเจาะซ็อกเก็ตอุปกรณ์ไหนล่ะ จะสูตรค่ารับทำแค่อาวุธ อ๋อทำหนอกทำของน้องไอเวนเลย
ต้องดู YouTube แล้วล่ะ
น้องมันอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่คนนี้ป่ะไอ้หัวเหลือง
ตรงข้ามกันนั่นน่ะ
เนี่ยน้อง
เจาะมอรูนหรือเปล่า
อ้าว
เจาะมอ
เนี่ยยุทธนี่ไงน้องมันนี่แหละไอตัวน้องมันนี่แหละตัวนี้แหละ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ข้างต้นไม้นี่
มอรูนมอรูน
เจาะมอรูนไงมันมีที่เจาะกล้ามนะ
มอรูนเหรอ
มอรูนอ่ะ
มันแยกกันข้างในเมืองเจาะอาวุธข้างนอกเจาะเกาะ
เอ้าเหรอเห็นตอนแรกใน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 ยูทูบ
อ๋อ
มันเป็นตัวเนี้ย
อันนั้นเก่าอันนั้นอีอี อีเจาะ ต่างกัน
อ่าอ่าอ่า
ของนี้แม่งเจาะเกาะนอกเมือง
โอเค
เจาะอาวุธในเมือง
พี่ตีมงคลครับประตูเก้าเก้าเจาะด้วย
นะผม จริงๆอะผมอยากได้สักสามตัวเพราะว่า ทุนแปดล้านใช่ไหมทุนแปดล้านสามตัวก็ ขายตัวละสองจุดเจ็ด
เออ
เฮ้ยเดินเร็วกว่าครับ
ก็ก็ไม่ได้แย่
เดินเร็วกว่าแต่กูมีรถเข็น
อ่า
เฮ้ย ต้องเอาอีกตัวผมไปแล้วว่ะ
มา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 
ต้องเอาตัวไป่
เอ อเจาะตรงนี้นะใช่ไหม
ตรงนี้เจาะข้าม
อ่ามาดูครับมาดู นินจาสูตรนะครับเงินสี่แสนอีรูหนึ่งอันเอาดูตัวแรกนะ <laughs> เอาหนึ่ง
ตึ้ง
สองสาม โอ้ ไอ้เหี้ยไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โห โอ้
อ่าอ่าเอาตัวมานั่งให้กำลังใจ
เดี๋ยวผมเต้นเชียร์เต้นเต้นเชียร์
อ่า ตัวต่อไปนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลียหลังหูเขาก่อน
ผมมูแม่งทายว่าศูนย์ตัวเปรต มันก็เกินไปมันต้องติดสักตัวสิวะเอาสักสองสามตัวอ่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว first aid วะ
โอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยหนึ่ง
เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง
ฝรั่งแล้ว
ตัว ฮะ
เซิร์งเซิร์งเซิร์งดิมีเพลงปะ
ไม่มีอ่ะ
ศูนย์ศูนย์ ตัว
อ่ามันมาแล้วหนึ่งตัวเพี้ยน
เซิร์งเซิร์งเซิร์ง
บอกแล้วห้าตัวนะผมว่าห้าตัว
เอ้ยผมผมผิดแล้วอ่ะ ยังไม่
ยังไม่เริ่มเลยอ่ะไปแล้วไม่ลุ้นเลยอ่ะ
อ่ามาดูนะครับมาดูตัวต่อไป
โฟโมเราตกรอบอ่ะโฟโม
เอานะหนึ่งสองสาม โอ้
อื้อหือดังปัก
โห
เสียงโคตรแน่น
ดังปักทีละสี่แสน อย่างน้อย สองจุดเจ็ด มาแล้วนะ สองจุดเจ็ด เอ็ม ต่อไปครับ เอานะหนึ่งสองสาม โอ้โห
เหี้ย
เสียงอย่างแน่น
พี่แชงมุดดินแล้วขึ้นมาใหม่พี่รีดวง
นะ โอเคไป
มีมีทุกรูปแบบ
แอบใต้ต้นไม้หน่อยดิวันนั้นเรามาแอบใต้ต้นไม้แล้วเราเจาะติดเว้ย
มามามานะหนึ่งสองสาม โอ้ ไอ้เหี้ยเจ็บปวด บนต้นไม้ห้ารอบครับอ้าว หนึ่ง สอง
บอกได้เลยเชื่อผม
ความเชื่อผิด
สาม
วนต้นไม้ห้ารอบเนี่ยต้องเชื่อผมแล้ว
เออ
ดอเล็กกูเซนของเรายาดีเนี่ย
สี่
เดี๋ยวผม
นะ
ห้าอ่ะ
สิงก่อน
พียีไป
ผมสิงก่อนผมสิงแป๊บนี่ผมสิงแล้ว
เดี๋ยวผมอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเอา
ตัวพี่ เดี๋ยวผมให้ให้เลทผมสิงแล้ว
นะ อย่างน้อยก็มาแล้วหนึ่งตัว คุณ แปด เอ็ม มาท่องไว้ <laughs> หนึ่งสองสาม
โอ้ยไก่
ไอ้เอ้ ยแม่งดังปัก
ไก่สะเทือน
โอ
เอ้ย้มันต้องดำดินเจาะดำดินเจาะ
อ่าครับ ดีที่ สนใจที่สุด
สิงแล้วผมว่าผมสิงแล้วเป็นวิญญาณเอ
ดำดินเจาะใช่ไหมเอา
ดับเบิล
หนึ่งสองสาม โอ้โห
รีรีรี
ตาย
แม่งไม่ตาย
ล็อกออฟดิ
ใต้ดิน
เลย
รีรีตัวเข้าใหม่ รีดวงรีดวง
มีตัวเข้ามา
ดวงดวงไม่ได้
แตกเขาเรียกว่าแตกรัวๆ
ในการเสี่ยงดวงมักจะมีความเชื่อแบบผิดๆเสมอ
ตัว ตัว ตัวต่อไปถ้าติดแปลว่าโฟมุสได้ใบแดงอ่ะลองดู
อ่านี่ครับ
เออเออวัดใจวัดใจทหาร้
โอ
แม่งจะติดเอาวะสิ
ถ้าติดอะไรนะโฟมูได้ใบแดงอ่ะมาดูดิ
เออ
หนึ่งสองสาม แปลกว่ะ
เหี้ยเลยเอารอด
อ่ารอดไป
ก็งงไงแล้วนะ
เอ้ยมันมันด่า เอ็น พี ซี แล้วว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะโอ้โหเหี้ยเหลือเจ็ดตัวแล้ว
เริ่มด่า เอ็น พีซี แล้ว
นี่คือ
ไม่พี่สูตรผมอะสูตรผมตั้งแต่ด่าไอ้ลุงนั่นแล้วนะ
กี่ตัว เจ็ดเจ็ดติดหนึ่งอะอย่างหนักอะ
ด่าไอ้ลุงตีบวกแล้วผมก็ได้นะพี่อยู่เลย
อืม
เออ
อ่าเจ็ดติดหนึ่งนะครับอ่าต่อ ไม่ต้องสูตรที่อะไรหรอก เออ ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันยากอย่างนี้วันนี้
พี่กั้นหายใจเจาะเชื่อผม
อืม
ใจชอ
เดี๋ยวแบบตดตดและเจาะ
อ่ะ
กั้นหายใจเจาะครับ
ดูนะครับเจ็ดแปดติดหนึ่งอ่ะตอนนี้แปดติดหนึ่งสถิติอย่างหยาบเลย อ่ะ เอาตังไปซื้อสตันเนอร์สองวัวดีกว่ามั้งเนี่ย หนึ่งสองสาม
มา
ว้าไอ้เหี้ยโอ้โหอย่างหนัก โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่าเก้าเก้าเก้าติดหนึ่ง
ทำไมเอ็น พี ซีมีรถ เอ็มเอ็ม เอ็น พี ซี มีรถเข็นด้วยจอมโจรชิโรเอะวะ
ดูนะมาดูนะ
สิงแล้วสิงแล้ว
สิบห้าตัวนะท่องไว้ถ้าใครอยากคิดจะเจาะก็ลองดูไว้
ผู้บอก ผู้บอก การ แต่
สิบห้าตัวติดเท่าไหร่โอ้โหโอ้โห หนึ่งสองสาม สี่เหลือสี่ตัวสุดท้ายไอเวนเอ้ย
แม่งล่อซื้อตัวนั้นน่ะตัวนั้นแม่งล่อซื้อ
อ่าอาจจะติดสามตัว รวดก็ได้เอาใครจะไปรู้ อ่ามาดูนะครับ คืนนี้จะได้หลับฝันดีแล้วแหละนะถ้าได้สักสามตัวนี่โอเคนะ
หลอกหลอกไปทีพี่หลอกไปทีหลอก
นะ นั่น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 นะ อ่าถ้าได้สักสามตัวนี่โอเคอยู่
เอ็น พีซี บอก กูจะให้มึงแล้วเมื่อกี้อย่าหลอกกู
โอ้ย
ห้าตัวผมกดแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มัน นี่มัน
เหลือสามตัว
นี่มันสิบห้าตัวนะเฮ้ยแล้วโอกาสติดมัน สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะยังยากขนาดนี้
เออใครยืนใครยืนซ้อนตัวโน้นอ่ะ
ใช้
เฮ้ย เอาเราคิดเอาเองนะ
ใช้เมาส์คลิกดิใช้เมาส์คลิกใช้เมาส์คลิกอย่า enter
อ่าใช้เมาส์คลิก ถ้าเกิดว่าเป็นเจาะเสื้อกล้ามโอกาสติดเท่าไหร่นะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์
จะขนาดไหน โอเคไป อู้
มาว่ะ
เออแล้วสองตัว
ใช้เมาส์
โอ้โห ขอตัวเธอ
เมาส์พี่ใช้เมาส์ใช้เมาส์
ใส่ก่อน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 
ใช้ก่อนใช้ก่อน
อ่า สองตัวนี้ยังไม่ได้ทุนนะเนี่ย
ต้องสี่ตัว
อ่า สามตัวไงถ้าตั้งขายแบบหยาบๆ สาม เอ็ม อะได้อยู่ อ่าดูนะ ใช้เมาส์ใช้เมาส์จะ work นะครับ ไอ้เหี้ยตัวท้าย
ไม่ผ่าน
หวยเอ้ย
ผมตีดวงให้นะ
มันเหลือตัวสุดท้ายแล้วโอ้โห นี่ต้องต้องเอาไปขายนะเพราะว่า
ไม่เหลือแล้วครับ
มันมันไม่เหลือแล้วอ่ะ อ่ะมาดูครับตัวสุดท้าย ดูนะครับตัวสุดท้ายสิบห้าตัวนะนี่ได้มาสองแล้วสุดท้ายติดติดไหมอ่ะหนึ่ง สอง สาม ว้ายเหี้ยแหละ โอ้โห
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
โอ้ ย
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts.
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I
เจ๊น้ำการค้ารับเติมเกมราคาประหยัดสำหรับเพื่อนๆที่มองหาร้านรับเติมเกมมือถือ เติมเกม อาร์ โอ เติมบัตร Steam เข้าไปที่เพจเจ๊น้ำการค้านะครับ คุณสามารถที่จะซื้อบัตรเติม point เกมต่างๆ ในราคาที่ประหยัดมากขึ้นนะ ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมเพจเจ๊น้ำการค้า แล้วก็กดส่งข้อความนะครับ คุณสามารถที่จะเลือกเกมที่คุณต้องการจะซื้อบัตร แล้วก็คุณส่งข้อความไปคุยกับเจ๊น้ำได้โดยตรงที่เพจเจ๊น้ำการค้านะครับ โอ้โหนี่ มันเยี่ยมไปเลยล่ะ
ร้านไซเบอร์โซนรับซ่อมอุปกรณ์ gaming gear ใครที่มีอุปกรณ์ gaming gear แตกหักเสียหาย ซ่อมไม่ได้ประกันหมด หรือต้องการหาอะไหล่ gaming gear นะครับ เข้าไปที่เพจไซเบอร์โซนนะ ร้านนี้รับซ่อมอุปกรณ์ gaming gear ทั่วประเทศ แล้วก็จำหน่ายอะไหล่ gaming gear ด้วยนะครับ ใครดูช่องแชงค์แปดแปดแปดอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนเจน้ำการค้ากับร้านไซเบอร์โซนกันด้วยนะครับโฮโฮ